การใช้คำสั่ง Tools Colors Tools มี Pencil ใช้วาดรูปตามอิสระ โดยคลิกเมาส์ข้างซ้ายค้างไว้ และวาดรูปตามสิ่งที่เราต้องการ เช่น วาดรูปหญ้า คำสั่งต่อไป คำสั่ง Fill with color ใช้ใส่สีให้กับวัตถุ โดยคลิกที่ถังสี จากนั้นคลิกไปที่สีที่เราต้องการ เช่น สีเขียวอ่อน จากนั้นคลิกไปที่วัตถุที่เราต้องการเติมสีให้ เช่น เติมสีเขียวอ่อนให้หญ้า คำสั่งต่อไป คำสั่ง Text ใช้ใส่ข้อความลงไปในภาพ โดย ลาก คลิกเมาส์ข้างซ้ายไว้ จากนั้น ลากตามความยาวของข้อความที่เราต้องการพิมพ์ เช่นคำว่า บ้านของฉัน เราสามารถย่อปรับขนาดของกล่องข้อความได้ เพื่อให้พอดีกับข้อความ คำสั่งต่อไป คำสั่ง Eraser ใช้สำหรับลดส่วนที่ไม่ต้องการของภาพ เช่น ลบ ส่วนเกินของหญ้าออก ใช้ได้โดยการคลิกเมาส์ข้างซ้ายค้างไว้ แล้วนำไปลดส่วนที่ไม่ต้องการ คำสั่งต่อไป Color Picker ใช้สำหรับเลือกสีในกรณีที่ต้องการคัดลอกค่าสีจากภาพอื่นหรือส่วนอื่นๆ ใช้ได้โดยการ คลิกที่สีที่เราต้องการ คัดลอกเพื่อไปใส่ในส่วนอื่นๆของรูปภาพ คลิกไปที่ เช่นคลิกไปที่หญ้า เราก็จะได้สีเขียวนำไปเทลงในประตูบ้าน เราก็ไม่จำเป็นที่จะขึ้นไปนำสีจากตรง color มาใส่ เราแค่คัดลอกจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้ คำสั่งต่อไป คำสั่ง Magnify ใช้สำหรับย่อและขยายพื้นที่ในการวาดภาพ เมื่อเราคลิกที่แว่นขยายแล้ว ก็จะมีเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ เพื่อที่จะซูมเข้าไปให้เห็นรูปภาพได้ชัดขึ้น ใช้สำหรับการเก็บรายละเอียด เช่นเราต้องการวาดลวดลายให้กับหน้าต่าง เราก็จะใช้แว่นขยาย ซูมไปที่หน้าต่าง คลิกไปที่หน้าต่างเพื่อซูม จากนั้นเราก็สามารถใช้ดินสอ แล้วก็วาดลวดลายให้กับหน้าต่างได้เลยสำหรับ tools และ color ก็จบแค่นี้ค่ะ